รถไม่ดีเราไม่ขาย รถที่เราขายต้องเป็นรถดี สวัสดีครับอ่าก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมนะฮะเจ้าชายขายรถจากโชว์รูมหลังคูคตรถสวยนะครับลำลูกกาคลองสองจังหวัดปทุมธานี นะครับวันนี้ก็ได้มีรถยุโรปนะครับมารีวิวอีกคันหนึ่งนะครับขายรถญี่ปุ่นไปเยอะแล้ว แล้วก็เราก็ยังมีบริการหลังการขายนะครับคือเป็นจุดเด่นของเรานะครับ ก็จะมี อะไรก่อนดี รับประกันกล่องเครื่องเกียร์สองปีนะครับ มีบริการฉุกเฉิน หนึ่งปีซ่อมอู่ซ่อมศูนย์หนึ่งปีนะครับ แถมยังมีโอเปอเรเตอร์คอยรับสายท่านตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม นะฮะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจโอนจองผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับมีรับส่วนลดไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม รับส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แถมเรายังมีอ่าของแถมนะครับในวันที่ลูกค้ารับรถน้ำมันเต็มถัง กล้องติดหน้ารถ นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ขัดสีตรวจเช็คสภาพก่อนปล่อยนะครับ อ่าก็มีประมาณนี้นะครับของแถมเรานะครับต้องรีบรีวิวนะครับเดี๋ยว มันจะยาวไปอ่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูรถกันเลย วันนี้เราก็มาพบกับนะครับ Volvo สองจุดศูนย์ S สี่สิบ Auto ปี สองพันสิบสาม นะครับคันนี้ผ่อนเบาๆ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับติดเครดิตแบ็คลิสต์นะครับวางดาวที่ หกหมื่น นะครับผม อ่าแล้วก็ดูชมไปรอบๆนะครับคันนี้ขอการันตีว่าเดิมทั้งคันนะฮะ อ่าเรามาดูภายในกันนะครับนี่คือภายในของเขานะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับได้ถึงสามระดับเลยทีเดียวนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้า รถวิ่งแค่ สองแสนสี่ กว่าโลนะครับไม่แท้ไม่มีจกตา นี่คือออปชั่นภายในของเขานะครับเป็นเบาะหนังสีครีมหรือ จะดูอีกอย่างนึงว่าสีเบจก็ได้นะครับนี่คือเบาะด้านหลังของเขา นะ อืมดูดีมีราคานะครับสมฐานะนะจ๊ะ อ่ะ ตอนนี้นะครับก็เขาบอกไว้เลยว่าคันนี้ เดิมทั้งคันน็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับอ่ามีโลโก้ Volvo มาด้วยนะครับเป็นตาประทับมา นี่เลยนะครับให้ดูกันเจอจะไปเลยนะครับยางอะไหล่ก็มีครบนะครับอุปกรณ์การถอดล้ออยู่ครบ นะครับ นี่คือฝั่งซ้ายด้านหลังนะฮะ แล้วก็ฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับผมอ่าปรับไฟฟ้าเช่นกันนะจ๊ะ โอเคนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เอาละครับท่านก็ได้ชมรถกันไปแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับสนใจโอนจองผ่านคลิปนี้นะครับมีส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
คลิปนี้นะครับก็
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ได้เลยนะครับ
Subscribe นะครับเราจะทิ้งเบอร์และ
นี่เลย นะครับแต่อย่าลืมถ้าท่านจะโอนจองผ่านคลิปนี้นะครับอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วย
ไอดีไลน์นะครับ กติกาง่ายๆแคปหน้าจอมานะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม
ไว้ด้วยนะครับ
เจ้าชายขายรถนะครับก็ขอจบ
ได้เลย นะครับ
คลิปวิดีโอนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับผม
เอาละ ตอนนี้นะครับ
นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อ การแจ้งเตือน
ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
การอัปเดตรถเข้ามาใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็
สวัสดี